สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือเพจสวนพริกณิชาเกษตรรุ่นลูกเด้อค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้สิพามาชม สวนพริกณิชาจ้าพี่น้องว่าตั้งแต่เริ่มปลูกบักพริก จนถึงการติดเม็ดว่าสวนเฮาสิเป็นไปในทางแนวใดเนาะจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็สิพามาชมเนาะจ้า อันดับแรกจ้าพี่น้องจ๋า เฮาสิเป็นการเพาะเมล็ดเนาะจ้าพี่น้อง เฮาสิใช้ดินเพาะของ อ่า โคโค่เนาะจ้าพี่น้อง เป็นดินเพาะกล้าโดยเฉพาะจ้าพี่น้องจ๋า อ่า นำดินใส่ถาดเนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยเม็ดพริกจ้าพี่น้องจ๋า อันนี้เฮาสิ อ่า บ่แช่เม็ดเด้อจ้าพี่น้อง สิเพาะแบบบ่ต้องแช่เลยจ้าพี่น้องจ๋า ซอยกันหยอดเนาะจ้าพี่น้อง เป็นกิจกรรมครอบครัวจ้าพี่น้องจ๋า หลังจากที่เฮาหยอดครบทุกถาดแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ๋า ก็สิเอาไปรดน้ำให้ชุ่มจ้าพี่น้อง เอาถาดไปเรียงจ้าพี่น้องจ๋า แล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม หลังจากที่เฮา รดน้ำ เรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิเอานำมาเรียงแบบนี้จ้าพี่น้อง แล้วก็คลุมด้วยผ้า เพื่อเป็นการบ่ม บ่มเมล็ดเนาะจ้าพี่น้อง หลังจากนั้นเจ็ดมื้อนะคะพี่น้องคะ เฮาก็สิมาเปิดเบิ่งเนาะจ้า พริกเฮาก็สิงอกเป็นถั่วงอกแบบนี้จ้าพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็จะ เอากล้าพริกของเรา ไปวางเรียงจ้าพี่น้องจ๋า เอาไปเรียงเป็นแถวให้มันเป็นระเบียบเนาะจ้าพี่น้อง เวลาที่เฮารดน้ำหรือฉีดฮอร์โมน มันสิได้สะดวกต่อการดูแลรักษาเนาะจ้าพี่น้องจ๋า ต่อจากการเพาะกล้า แล้วเฮาก็สิไปเตรียมดินจ้าพี่น้อง การเตรียมดินก็สิไถดิน ตากดิน แล้วก็ ปั่น แล้วก็ขึ้นร่องเลยจ้าพี่น้องจ๋า ยกร่อง ต่อจากที่เฮาเฮ็ด ร่องพริกเสร็จแล้ว เฮาก็สิคลุมแปลงจ้าพี่น้อง อ่า อยู่สวนพริกณิชานี่ เฮาสิใช้การคลุม คลุมแปลงคือเป็นฟางข้าวจ้าพี่น้องจ๋า เพราะว่าเฮาเฮ็ดพริกหน้าแล้ง อ่า ฟางข้าวจากการที่เฮาเกี่ยวข้าว เรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์เนาะจ้าพี่น้อง เป็นการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตจ้าพี่น้องจ๋า จ้า คลุมแปลงด้วยฟางข้าวเนาะจ้าพี่น้อง ต่อจากที่ เฮาคลุมแปลงเตรียมแปลงเรียบร้อยแล้วก็สิเป็นการ เป็นการวางระบบน้ำจ้าพี่น้องจ๋า วางระบบน้ำของเฮาสิใช้เป็นระบบ สายน้ำพุ่ง ทั้งเบิดเลยเนาะจ้าพี่น้อง ที่เฮาปลูกเฮาวางระบบสายน้ำพุ่งจ้าพี่น้องเพื่อเป็นการสะดวกต่อการให้น้ำเนาะจ้า อ่า พอเฮาวางระบบน้ำ เฮาก็เริ่มปล่อยน้ำใส่แปลงพริกได้เลยจ้าพี่น้อง กล้าพริกเฮาก็ได้ยี่สิบแปดมื้อถึงสามสิบมื้อแล้วนะจ้าพี่น้อง พร้อมที่สิปลูกได้แล้วจ้า เดี๋ยวเฮาเอากล้าพริกไปลงแปลงกันเนาะจ้าพี่น้องจ๋า อ่า นี่คือแปลงพริกของเราจ้ะพี่น้องจ๋า ในแปลงพริกแปลงหนึ่งเราสิปลูกประมาณสามแถวจ้ะพี่น้อง ห่างกันประมาณสี่สิบเซนจ้า อันนี้คือพริกหลังจากลงแปลงได้ประมาณเจ็ดถึงสิบมื้อจ้ะพี่น้อง พริกเราก็เริ่มติดแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ลงแปลงได้เจ็ดถึงสิบมื้อ พริกเริ่มติดเริ่มสิได้ใส่ปุ๋ยแล้วจ้าพี่น้องจ๋า เป็นพริกที่ลงแปลงได้ประมาณเจ็ดถึงสิบวันจ้ะพี่น้อง เราสิเริ่มหยอดปุ๋ยแล้วเด้จ้าพี่น้องจ๋า พอหลังจากที่พริกลงแปลงเจ็ดถึงสิบวัน ขี้ดินแห้ง เราเริ่มลงปุ๋ยได้เลยจ้ะพี่น้อง อ่า การใส่ปุ๋ยก็สิเป็นปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เป็นปุ๋ยเม็ด เราเอาปุ๋ยเม็ดมาละลายน้ำในถังสองร้อยลิตร อ่า ใส่ปุ๋ยประมาณหกถึงเจ็ดกิโลจ้ะพี่น้องจ๋า ผสมกับเชื้อราจ้ะพี่น้องของ ของตามทางสวนสะดวกเลยจ้า อ่า ละลายน้ำ แล้วก็การใส่ปุ๋ยนี่เราคือสิลากสายจ้ะพี่น้อง เป็นกิจกรรมครอบครัวจ้ะพี่น้องจ๋า ให้ลูกเฮ็ดซอยกันเนาะ อันนี้ก็พริกเราก็สิเริ่มแตกกิ่งก้านสาขาเริ่มใหญ่เนาะจ้ะพี่น้อง หลังจากใส่ปุ๋ยเราก็รดน้ำ ใส่ปุ๋ยรดน้ำฉีดฮอร์โมนสลับกันไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องจ๋า ปุ๋ยเราสิใส่อาทิตย์ละครั้งจ้ะพี่น้อง ใส่ประมาณนี้ ถังสองร้อยลิตร ใส่ปุ๋ยสิบห้า สิบห้า สิบห้า เจ็ดกิโลต่อถัง หกถึงเจ็ดกิโลต่อถังเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยสม่ำเสมอ ฉีดฮอร์โมนสม่ำเสมอเนาะจ้ะพี่น้อง หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยรดน้ำ เราก็สิฉีดฮอร์โมนฉีดยาเรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้พริกเราก็สิได้เริ่มได้ประมาณห้าสิบมื้อแล้ว ฉีดพ่นฮอร์โมนจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้คือใส่ปุ๋ยรดน้ำฉีดฮอร์โมนสลับกันไปจั่งซี้จ้ะพี่น้อง หมั่นตรวจเบิ่งตรวจแปลงจ้ะพี่น้องจ๋าว่ามีแมลงลงบ่ มี อ่า เพลี้ยมีหยังลงบ่เนาะจ้ะพี่น้อง เราก็รักษาตามโรคตามอาการเนาะจ้ะ อันนี้คือฉีดฮอร์โมนจ้ะพี่น้อง ฉีดพ่นฮอร์โมนเป็นระยะระยะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อ่า อันนี้พริกเราก็เริ่มติดดอก เริ่มติดดอกหลายแล้วจ้ะพี่น้อง เริ่มติดดอกติดเม็ด ช่วงนี้ก็คือ อ่า ต้องดูแลรักษาเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่า อ่า โรคหรือว่าอิหยังก็สิเข้ามาเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าดีที่สวนเราบ่ค่อยมีโรคลงจ้ะพี่น้อง ใบสวยๆจ้ะพี่น้องจ๋า ดอกใหญ่ๆจ้ะ นี่จ้ะ เม็ดงามเริ่มมาแล้ว เม็ดงามก็สวยจ้ะพี่น้อง อยู่สวนเราปลูก อ่า บักพริกพันธุ์ณิชาสี่สองสองจ้ะพี่น้อง เป็นของบริษัททองพิกุลจ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่นสนับสนุนเพิ่นเอามาให้ปลูกจ้ะพี่น้อง ปลูกของเพิ่นซุปีจ้า ดอกใหญ่ใหญ่จ้าพี่น้อง ติดดอกดีจ้า ทนโรค ถือว่า อ่า ทนโรคทนสภาพอากาศ เพราะว่าช่วงนี้คือบ้านเราเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเนาะจ้าพี่น้อง การติดเม็ดติดดอกของบักพริกนี่ ถ้ามันร้อนหลายมันก็สิดอกร่วงเดะจ้าพี่น้องจ๋า อันนี้ถือว่าเขาทนจ้าพี่น้อง พู้นล่ะจ้าพี่น้องเบิ่งดอกดูจ้า เดี๋ยวสิพามาสอบถามตานันเนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่าปีนี้เลาปลูกบักพริกพันธุ์ณิชาสี่สองสองเป็นปีแรก ว่าเลามีความรู้สึกจั่งใดกับบักพริกพันธุ์นี้ ว่าเลาสิมักบ่ ว่าเลาสิอยากปลูกอีกบ่เนาะจ้า เดี๋ยวมาเรามาสอบถามตานันกันจ้าว่าเลารู้สึกจั่งใดจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ ผมตานั้นเด้อครับ ลูกเอามาให้ปลูกพริกสายพันธุ์ณิชาสี่สองสองของบริษัทท้องพิกุลครับ โอ้ถึงหน่วยใหญ่ถึงงามดกพูนเหลี่ยมมาบมาบน้ำหนักกะสูงดีครับ หนักก้นต้นเบิงดอกกะติดดีพอมากเต็มครับผม
ฟังจากตาเลาเว้าแล้ว เลาคือสิประทับใจหลายเนาะจ้าพี่น้อง บักพริกเลาหน่วยงามงามจ้าพี่น้อง อันนี้ไปเก็บของเลามาจ้า วัดเบิ่งนี่รวมก้านสุดหน่วยได้ประมาณหกนิ้วจ้าพี่น้องจ๋า พอจ้า ใหญ่กว่าปากกาก็ว่าได้จ้าพี่น้อง เป็นตาสะออนของเพิ่นอีหลีจ้า เบิ่งดูจ้า เม็ดเขียวสวย เก็บเขียวได้ เก็บแดงได้ ขั้วสวยเม็ดสวยจ้าพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากเบิ่งอยากชมพริกพันธุ์ณิชาสี่สองสองก็แวะมาเบิ่งได้เด้อจ้าพี่น้อง อยู่สวนพริกณิชา บ้านหัวขัว ตำบลบ้านบัว อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิจ้าพี่น้อง หรือติดต่อที่เพจสวนพริกณิชาเกษตรรุ่นลูก เบอร์โทร ศูนย์เก้าเจ็ด สามสามสี่ หกหกห้าแปด จ้า